นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวนะครับชายเสื้อเหลืองที่พานางสาวจารุวรรณนะครับออกจากร้านป้ามีนามาให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับล่าสุดนะครับชายเสื้อเหลืองนะครับเพราะว่าอายุสูงถึงหกสิบเจ็ดปีนะครับและก็ได้ให้ ปากคำเพิ่มเติมนะครับว่าได้พานางสาวจารุวรรณออกไปจากร้านป้ามีนาจริงนะครับแต่เป็นการสมยอมนะครับโดยไปที่บ้านตนเองนะครับแล้วก็ล่าสุดตนก็ได้ไปถึงบ้านนะครับเตรียมที่หลับที่นอนให้เป็นอย่างดีนะครับทางด้านสาวนางสาวจารุวรรณก็นอนนะครับแล้วก็จนกระทั่งนะครับช่วงเวลาประมาณตีสามตีสี่ตื่นขึ้นมานะครับนางสาวจารุวรรณก็ได้ถามตนว่าที่นี่ที่ไหนนะครับตนก็บอกว่าที่บ้านของตนเองแล้วก็ได้มีอะไรกันนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับนางสาวจารุวรรณได้มีการขอเงิน หนึ่งพัน บาทเพื่อแลกกับการที่ไม่เอาเรื่องชายเสื้อเหลืองครับวัยหกสิบเจ็ดปีแล้วก็ล่าสุดนะครับก็ได้นำตัวนะครับมาส่งที่ร้านป้ามีนานะครับเพื่อเอารถจักรยานยนต์นะครับแล้วก็แต่ไม่โกรธชายเสื้อเหลืองนะครับแต่กลับไปโกรธป้ามีนาที่ไม่ดูแลตนเองนะครับแล้วก็ก่อเหตุดังกล่าวนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มีการสอบถามเพิ่มเติมนะครับว่าต้องการจะเอาเรื่องชายเสื้อเหลืองหรือไม่นะครับแต่ทางด้านสาวนางสาวจารุวรรณนะครับยืนยันว่าไม่เอาเรื่องนะครับชายสูงวัยหกสิบเจ็ดปีตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องมาตามต่อเรื่องนี้นะครับทำไมถึงโกรธยายแต่กลับไม่โกรธผู้ต้องหาที่กระทำกับตนเองนะครับหากมีความคืบหน้าในนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับสวัสดี